นีหอยมาอคุเยอะดวอยขึ้นไดยี่ีกขึอ้ขึ้นมาืนขึ้นกับลูกสาวเพิ่นัวนะออกนองได้ไมขาสตกส่ ดีเลยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ยงแพงบัวเอฟซีบางลาบัางไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาวันนี้ก็มาพบพ่อกับช่องบวจอยชาแนลแล้วพี่น้องเอเส้นเก่าเส้นเคยวันนี้บวจอยก็อยู่ที่บ้านน้องลอยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะมาอัปเดตบ้านน้องลอยวันนี้ก็โอ้ิเริ่มขึ้นโครงหลังคาแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังบ่มีงบประมาณเรื่องสังกะสีพี่น้องเนาะ เงินยังชังกรสีเนี่ยมมีได้พี่น้องเเนาะหรือว่าแฟนดซิงถ้าว่าเอฟซีท่านใดอยากสวยเลอเพิ่มเติมก็่อยมาได้เนาะทางทีมงานหรือว่าถ้าว้ใจบอจอยค่ะถ้าว้ใจบอจอยค่ะติดต่อขมาพี่น้องนะถ้าว้ใจบอจอยบอจอยเป็นสะพานบุญให้ก็แล้วแต่พอแม่พี่น้องเอฟซีเนาะเรื่องบ้านน้องลอยในก็ยังบอกงบประมาณกันยังบอกพอพี่น้องเลยเนาะ เดิอจะเป็นคาสากงกงงัยังบุพอมุ่งสังกะสีกัยังบริพ่อได้พี่น้องเลยเนาะมันยังบริมีเลยพี่น้องเลยเนาะกับยังไดกับภาคพี่น้องก็ไล่ก็แช์ก็ติดตามให้กำลังใจในเ้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสิบุรีพาดคลิปใหม่ๆที่บอจอยลงคลิปไปพี่น้องเลยเนาะจังไดกับสิพาพ่อแม่พี่น้องกูไปเลาะเบิ่งทางเรื่อนน้องลอยเลยพี่น้องเนะาะบาจักซายเวลาจังไดกับไปเบิง่งไปชมนุ่มกันเลยพี่น้องโอ้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเลยทางบ่จ่อยก็ได้มาเฮือนน้องลอยปปูแป็นแล้วแล้วพี่น้องเลยน้อมื้อนี้ก็ถือว่าปูแป็นแล้วแล้วพี่น้องว่าปูแป็นปูนนั้นแล้วแล้วพี่น้อง Hãy โอ้ย cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Sao cái cái huyền Lúc xa gần hết nó. Quay hơn khoai, nó sáng trong cột ở đấy. Ừ. Đẹp này, nó dài chạp không ngủ. Dài lấy nó dài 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 Ai cần kênh địch, khẩn nâng sắm ừ. <laughs> lúc mẹ ai cần phá lạnh thang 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 sáng hết thang thang <laughs>

พอเทียงเลียงบ่ด oh. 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 ูๆมันห่อนนะ้กินไว้แท้าเทียงนยะยังไ่ได้เทียงานี่โอ้โหเทียงยกินแตชิเบโมโอ้เหลือแล้วมันเลือิเบโมูแล้เรไ่ได้ช่งเลยฮูแล้เรลแต่ว่านผู มันต้อง,งอห,หยกห<น>ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งมัน,นมันคล้อ,อยอันบ่ใส่น้ำไว้ในผุมันตายบ,บไา่ไ,ได้ใส่น้ำดิคนนึงอืมนี่แหละเพื่อนน้องลอยขัดบ่ช่างแบบนี้ขัดเหล้ออย่าบอกว่าน้องลอยชิมันหน,นึ่งเขาในนีห เอาเลว่วขึ้นมานอนเล่นเฉยช่องผัวเมียนี่ไม่ได้พีนน่น้องอเฮือนน้องหล่อยม,มาบัดน,นี้กันสำเร็จอีกแบบหนึ่งพี่น้อง nhìn lại nào nay cưng nền nã đây phía nào qua lắng cầu phần đấy bạn vô sáng thừa cả nhóm bò hát đến โยกสามเถือกับบอฮักนี่แหละพี่น้องเลยทนเถดช่างพอไม่กินเข่าอะไรพี่น้องเลย เรืองของนายบุญเกิงในแปหูแปตาขึ้นหลายเติบเลยพี่น้องเลยหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยคิดว่าหกสิบเจ็ดสิบเลยพี่น้องเลยกวงหกคูณเจ็ดเลยนี่พี่น้อง khôn chết đây việt nam mây dầu mây đèn mềm mại cho đếp nói จตสามเมตรห้องหนึ่งห้องหนึ่งสามเมตรหกหกหกคูณ 6 mét, thang, thang đi trăm mét luôn các. หอนนี้นะหอนนี้นะสามเมตรหกคูณเจ็ดหกคูณเจ็ดได้ไปทางไหมทางนั้นหกทางนี้เจ็ด Hoặc cụ chết cả thứ của anh về thế quang nào, nó, thay quang quang mẹ quang nào quang quang để bưng, bàn quang lòi, quang quang chết, thằng Này quang cũng... quang thằng quang này quang chết quang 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 คูณเจ็ดเด้อพี่น้อยก็ถือว่ากวงก็แล้วนี่กัอันนั้นอยู่ดอกพี่น้องเยอืมไกแ่แล้วพี่น้องไกแ่แล้วเป็นรูปเป็นล่างเลยรอถ่ายอย่างดีเอาพี่น้องหกคูณเจ็ดพี่น้องเอ้ยคนสูงก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็สิดต่อออกมาอีกทางหน,น,น,น้าน้ยหนึ่งพิดต่อเนาะสิดี่อความสูงกับประมาณจากดินว่านี้ขอดนีกับประมาณเม็ดหนึง่งเม,ม็ดชิปเม็ดเช้าเลยแหละจาก เมตรสิบสามเซนตั้งแต่ดินความสูงเนาะเม็ดสิบสามเซนกับโบสูงกับลายพลิ้งามเนาะโอ้โหเจ็ดฮืมเม็ดสิบสามเซน แต่เป็นปูเด ấy, ้หอขี้ดินเม็ดสิบสามทางในเจ็ดพี่น้องไงทางในเจ็ดทางขวงในเจ็ดทางยาวไวในหกหกคูณเจ็ดถือว่าโอเคอยู่พี่น้องไงสวยงามชมนี่จะได้ไหาน้องร้อยหาหมุดไปยี่นี่กับบรายน้องพี่น้องไงแว่าผมมีเอฟซีช่วยเนาะ คือ่าดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเยเนาะ่าได้เฮือนองตเป็นรูปเป็นร่างล้พี่น้องเยค่อยไปนั่นแหละเนาะแต่ว่าเครื่องสังสีนี่ก็ยังบ่มีพี่น้องถ้าว่า FC ท่านใดอยากช่วยเหลือทางน้องอยก็เพิ่มเติมก็ช่วยมาได้พี่น้องเนาะเรื่องสังสี้ว่าเงินค่าสร้างก็ยังบ่พอพี่น้องเยเนาะ เดี๋ยวเอกพาพี่น้องเป็นกำลังใจให้เน่เด้อพี่น้องาพากดไลค์กดแชร์สิบวันพาคลิปใหม่ๆที่หมาเอยลงไปพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าสุดยอดเฮือนน้องดอยเป็นรูปเป็นร่างเลยพี่น้องเลยเนาะเนาะนี่แหละดีกว่าเฮือนเก่าพันโอ้สิบเท่าพลอมั้งพี่น้องคิดว่า ừ, ừ. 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 hèn đi đi nè đi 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 nào nó thằng đi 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 bò nhiều mày cần đi đứng đi là cái xài phói mày

อยากกินปลาคังกันนี่เนาะกินปลาคังเออเนฟซีนะแม่กินเข่าก็เบิร์ดเออกินเข่าทางบ้านเด้อว่าภาษาจะตี้บอกแล้วเอาทองเขามีเอฟซีแบบคนทางบ้านเจ้าเนาะอืเพิ่งกระชากอยอะบ่ไม่ใช่โมมีเขาเบิ่งเห็นอยู่เนาะเขาเบิ่งอยู่แถวบ้านกะลางกระลิงนี่เจ้าเสือหู้เขาบ่รูดได้เจ้าเนี่ะ มากินข้าวน้ำกันมามันโมคู่คนมาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกันกินกับหยังแล้วบอได้บอกเออบอกเพคนนะแม่ปลาแดกเออกินฝาคังไว้ฝาคังอ๋อบอจำเป็นโตเป็นโตเลยมดเล็บปลาแดกเมเงี้ยเมียว่าบอกให้ผัวกินปลาแดกอยู่เมียกินปลาแดกได้หรือบป่เดียนกินได้เล็ปลาแดกไงบอกโอ้ bạn đẻ khuyên nếu mà muốn bằng hết éng, khuyên kín e, nè oh, tao hết éng bảo ai mông kẹt <coughs> hết éng này ăn được ăn được làm mu hết này kín được bao nhiêu bò đeo ba này anh kêu bò đen cho ra nó anh chỉ kia nhá hơn này nó nó lên da muo phải cho heo ăn nó không hay men bảo là anh ấy là lèo ta เราแล้ววะลอดตายตัวนี้อ่าอึดก็เป็นใจยากไอ้เกินใจฉินอนใช้แต่อะไรนี่ของไปะล้นจดี๋ยวนเด้อทำนั่นกับบุญยากล้มเจ้าก็เอาเตียงมานอนอยู่นี้พราะว่ามันบอกมีว่นนอนดิมาได้ไงเมียเจ้านอนอยู่นี่กับเมียกับลูกเจ้านอนอยู่ฮันของเต็มหมดแล้ววันอามาอีกวันนี้อยูใช้แบบไหนมาแต่เฮือนหมดเลยมันไม่เข้าใจผจนถ้าเฮือนแล้วคนนี้เนาะ นอนอยู่แ so ล้วเตียงเลยมันอาเตียงเนี่ยมันแตงเย็นทัดเน่ยลมเย็นห่วยห่วยกับฝนตกยังมานอนอยู่นี้กำพฝนตกนอนอยู่ตรงนี้หัวว่าอยู่นี่ฮะโอ้ยคอยะหมุนคอยะมีแอร์ปุณนะหบอปฏิเสธดอกไอ้เกรงนะเมนเทะ กินเเชเนาะปะด๋ะจำจะเข่าจนเติมสี่ตมันนุนย้อยกันเนะยิมดโตเบ่เข่าจะเติมแน่เกิงเขาพี่นงดอยได้เนาะนางดอยสี่ขกสีเบิ้งเ้กินมโตก็ไม่เก่งคันเพิรแน่นาะน่งกลบไมปักไปปลาสูตรแล้วหาสกินไปตเกนกินกนแน่มดบอยเกกินเข่า บอลเล่ฮอดคัมนะไได้ต้องได้หนึ่งใหม่บ่หรือว่านอะไรโอ้ยมันกินอาหารผู้ได้หมากันเลยอาหารเสริมกินอาหารเสริมกินหัวอาหารได้บ่ได้กินทรรมชาติจ้อยได้หมากึ่งนี่พูดทีเจ้ะมากันมาก็ยังได้กินหัวอาหารขอบคุณพูดรอดเคลียร์เคลียร์ธรราของอะไรกินแปลกมันเจ้าของมันได้กินปลาแห้งบ้าน ย่อมีของกินอยู่บริษัทบิ๊กซีซื้อให้ายกบบิ๊กซีบ่จเปล่าบิ๊กซีซื้อมาบ่อาหารเออบิ๊กซีทางไหนทางบ้าจอยบ่ทา้งบ้าเหล่าทา้งบ้าจอยอืยุ่งกันนัดหายเกือบแล้วบ่มื้อนี้นะหายแล้วมันก็กินอยู่บ่ติดบ่มือเราติดมาไม่น้อยเนาะเออหายมันหมดประเดี๋ยวก็มันหมดเลยกระทุ่งนึงกระหมดจริงๆมัจริง ธรรมดาเลยเกินธรรมดาที่ใหญ่ตมนเอาคิดว่ามันบ่จกินนี่เนาะหันกระทอกทรายแล้หั่นโย่ฉัดฉวัดเดียวเลยบลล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 ลเลลลาลลเลราก่ลลล่ลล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 ้นเลล่ลบล่าลลลลิลลล่ลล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 ลเลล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 หลลอลลาลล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 ลนี้ลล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 ก มาหากบก็ได้มาหากบก็ได้ห่วยไปไม่เจอกบมันแล้วไปลงนามมันลงไปขุดอยู่นามผู้มนไหลลงตื้นๆไหลลงตื้นๆอ๋อตัวนามมันนามใสเอาจับเอาเจ้าต้องพามันไปหาเรื่อยๆมันยังสิได้กินมันยังสิหมานแต่เจ้าบัพามันไปนี่เพราะนั้นมันก็ลืมแล้วแม่เราอะมันก็ลืมกินลืมยังล้มป่าก็ได คนเฮาเจ้าของมาพาไปมันก็บริจิตแล้วมันก็ต้องพาคือกันคือกันครับสันสันกระบุงสันกระตาคือกันนั่นแหละเออเธอเคงไปสร้างถิงลืมจะคัดต่อใดไล่ต่อใดตีนั่นแหละคือกันนั่นแหละมันก็จากนี้เลยหมาหน่อยฮะหมานิวชาวบ้จักเอาเอาไ่ได้นับดูอามาจะเสียใจทีแรก อมาเถิกมุดชองบ่เจอคุณบว่ามาเม่น้ำมาเม่ตายน้ำบ่อสามโตก็เอาสามโตผู้เจ้าบวกเจ้าบวคือเขาเงาะแจักวะอยัางไ่อสื่อผากกำลังหนนไงนะสื่อภาคละตายยาแะไรวันนี้ ngoại, <laughs> miệng <laughs> <laughs> à, đi, quẹt đi, con sao đi thế, thấy ao hài nè, pho, pho, bò hài nong bao này, cái này đấy nó

แจกแจนสิบเปอร์เซ็นต์เ <Okay. S 2> ลยเหือนสำหรับไว้เกิงมองตอนนี้นะร<ล>้อยแล้วร้อย้มันยังโมเดลหอดร้อยจะชิวว่าหอด้อยแล้ว,ลลวเริ่มชิดได้มุ่งแล้วมันประมาณสามเจ็ดสิบแปดหกสิบห้าแล้วเจ็ดสิบนะะถ้ามันเล็วีนร้อยป่ะเออ เอาเจ้าเห็นลูกสังสีกระบุมีสังกรบุมีมันสีร้อยเนี่ยไหนบัานี้เห็ดได้ชำในหาเงินต่อเห็ดได้บ่บ้านฮะเป็นอะไรคือบ่ได้รบุมีเนี่ยหาเอายังมาหาเงินว่าคันว่าเพิ่นเห็ดใหนชำในเห็ดต่อได้นี่รถกระบุมีมันย่างกระบุมีเอาย่างเอามือเป่าหนึ่งบ่อเห็ดเอ้าเกี่ยวกับรถไปเสียงก็ไปหาเงินเผาถอกเผาธานไปแล้ว เขาถอดเขาถ่านเขาต้องมีรถแต่ว่าไปขายแก่จะเอายัง้อมาแก่แห้เปรกเขาบวางขายหน้าบ้าน้ยไปจะไปเอาเจับอะไ้ตีมันมุดอยู่ในเมืองนะอยู่บ้านนอกเต้าโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็มีอย่างไรเอาไปชักขอจบขอจบคลิปไปก่อนเด้อพอมีพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะ สวัสดีและสบายดีไอ้กึ้งสบายดี